เห็นตัวที่มันดิ้นอยู่ภายใน นะเป็นตัวเฝ้าสังเกตอยู่เฉยๆ มันเบามากนะคนที่ไปถึงตัวนี้ นะคนที่ไปรู้จักสิ่งนี้มันจะเบาอยู่ภายใน แล้วมันจะมีความคล่องตัวในการศึกษา การเป็นอยู่ภายนอกเนี่ยก็เป็นเพียงแค่เครื่องอาศัย นะการเป็นอยู่ภายนอกเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัย เราจะเห็นว่าโอ้ ทำไมเราเพิ่งรู้นะไหม แล้วพอเรามองออกไปดูรอบๆเราจะเห็นว่า เขาไม่รู้ เลยว่าสมบัติ ที่ถูก ซ่อนไว้อยู่ภายในใจเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเราแต่เรามองข้ามมาตลอดชีวิตคนที่เห็นแล้วก็เลยรู้สึกเห็นใจคนอื่น เห็นใจว่าสิ่งที่ท่านควรแสวงหานั้นนะคือตัวเอง นะ สิ่งที่พวกท่านทั้งหลายควรแสวงหานั้นนะ คือ แสวงหาตัวเองบ้านของตัวเอง นะเคหะ เรือน ใจ บ้าน นะที่มันหายกังวลหายหวาดกลัวให้เราเรียนรู้ในการเฝ้าสังเกตดูเงื่อนของใจเรา นะใจที่มันวิตกกังวลลังเลคลี่คลายความลังเลสงสัย นะ พอใจมันเริ่มมีกำลังขึ้นมามันจะมีความคล่องตัว นะมันจะมีความคล่องตัวในการศึกษา นะ